โอเค สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ โค้ชฉลองครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้ว โอ้โหวันนี้มาเลทนิดนึงครับเนาะเอาละไม่เป็นไรครับ มาช้ายังไงก็มาด้วยความรักและความห่วงใยเพื่อนๆทุกท่านเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเจตนาหลักของผมคือ อยากจะให้ทุกท่านครับ สุขภาพดีห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาล โดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นเบาหวานครับ และท่านที่ไม่อยากจะป่วยเป็นเบาหวาน เคล็ดลับสำคัญสำคัญครับ ผมจะค้นหาและก็นำมาแบ่งปันกับทุกท่านครับ ทุกวันเลย โอเค วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเนาะอ่าด้วยรักและห่วงใยจริงๆครับเนาะอยากให้ทุกท่านครับสุขภาพดี ไม่ต้องกินยาหาหมออีกตลอดชีวิตเลยนะครับเนาะสำคัญที่สุดครับสุขภาพดีคือทรัพย์สินถูกต้องไหมครับ เจ็บป่วยคือหนี้สิน บนโลกนี้ครับไม่มีทรัพย์สินใดครับบนโลกนี้ที่สำคัญเท่ากับการที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเห็นด้วยไหมครับ ถ้าเห็นด้วยนะครับเนาะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแบ่งปันสิ่งดีๆครับออกไปให้เพื่อนของเรากัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลายทั้งปวงครับ เพื่อเขาจะได้มีสุขภาพดีเหมือนกันกับเราอย่างนี้ดีไหมครับเนาะโอเค ยอดเยี่ยมมากๆเลยสุดยอดมากๆครับ วันนี้มาช้านิดนึงครับ แต่ก็มาด้วยความห่วงใยเหมือนเดิมเนาะอาจจะเออช้าไปบ้าง แต่ว่าในหัวใจครับยังห่วงใยเพื่อนๆเหมือนเดิมครับไม่อยากให้ทุกท่านนะครับเนาะได้พลาดข้อมูลดีๆ วันนี้ครับมาในหัวข้อเรื่องเจ็ดเคล็ดลับครับลดสภาวะดื้ออินซูลินอ่าทุกท่านก็รู้อยู่เนาะว่าคนเป็นเบาหวานก็คือคนที่มีสภาวะดื้ออินซูลินถูกต้องไหมครับเอาละครับเรามา เรามาเข้าหัวข้อของเราเลยครับเนาะเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลามันก็ดึกมากแล้วเนาะต้องรีบนอนเดี๋ยวก่อนสี่ทุ่มอ่าสำคัญมากๆเพราะอะไรครับเพราะว่าสี่ทุ่มนะครับสำคัญมากๆสำหรับการนอนของมนุษย์เราทุกคนครับเราออกถูกออกแบบมาครับ มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้นะครับถูกออกแบบมาให้นอนหนึ่งในสามของชีวิตนะครับเพื่อนๆสำคัญมากๆเลย เพราะอะไรครับเพราะร่างกายจะต้องนอนครับ ถ้า <coughs> เราอายุหกสิบปีเราจะต้องนอนตลอดชีวิตเราต้องนอนติดต่อกันยี่สิบปีโอ้โหนึกภาพสิครับเราไม่น่าเชื่อนะครับเรานอนติดต่อกันยี่สิบปี มหัศจรรย์มากๆถ้าใครนอนน้อยครับ คุณนอนน้อยยิ่งนอนน้อยไปเท่าไหร่ยิ่งนอนน้อยไปเท่าไหร่อายุคุณสั้นไปทุกวันทุกวันครับ นอนน้อยไปหนึ่งวันก็อายุสั้นลงไปอีกหนึ่งวันอ่านอนน้อยไปสองวันอายุสั้นไปสองวันครับยิ่งนอนน้อยเท่าไหร่อายุยิ่งสั้นไปเรื่อยๆทุกเพื่อน อันตรายมากๆเนาะงั้นอย่าเสี่ยงเลยครับกับการนอนน้อยสำคัญมากๆครับเหมือนกับการกินอาหารในการนอนเนี่ย สำคัญพอๆกับการกินอาหาร พอๆกับการหายใจสำคัญพอๆกับการออกกำลังกายครับเพื่อนๆดังนั้นเราอย่าคิดว่าการนอนไม่สำคัญเนาะบางคนครับในระหว่างสร้างเนื้อสร้างตัวครับทุ่มเทเวลาให้กับการ ทำงานจนลืมพักผ่อนจนลืมหลับนอนสุดท้ายครับพอเขามีเงินมีทองมากมายสุดท้ายเขาก็จากโลกนี้ไปครับทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกให้หลานเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาใช้เวลา ช่วงที่เรานอนน้อยนะครับเป็นช่วงที่เราใช้เวลาในชีวิตเรา ล่วงหน้าไปแล้วครับดังนั้นอายุเราจะสั้นลงสั้นลงสั้นลง ตามเวลาที่เรานอนน้อยดังนั้นสำคัญมากๆครับเนาะต้องรีบนอนก่อนสี่ทุ่มโอเคจะแบ่งปันกับเพื่อนๆสักสิบนาทีสิบห้านาทีพอเนาะ จะได้หลับได้นอนพักผ่อนเนาะเอาละเข้ามาเข้าเก็บเคล็ดลับลดอาการดื้ออินซูลินก่อนว่าทำยังไงครับถึงจะลดสภาวะดื้ออินซูลินได้ คนเป็นเบาหวานเรารู้อยู่ครับว่าเขาเกิดจากสภาวะดื้ออินซูลิน อินซูลินนี่ครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำเป็นตัวกลางครับเขาเรียกว่าตัวเป็นเป็นฮอร์โมนตัวกลางที่จะเป็นสื่อกลางในการนำน้ำตาลนะครับเอาไปยังสองแห่งสองแหล่งเออสามแหล่งสิต้องสามแหล่งด้วยกัน แหล่งแรกครับก็คือตับของเราครับเมื่อร่างกายเรานะครับพอเราทานอาหารในกลุ่ม แป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับเนาะจะพวกข้าวพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับเมื่อเราทานเข้าไปสู่ร่างกายแล้วปุ๊บ ร่างกายจะทำการย่อยใช่ไหมครับทำการย่อยที่กระเพาะอาหาร กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับเนาะจากข้าวเรานะครับเนาะ <laughs> จากอาหารหวานต่างๆน้ำตาลต่างถูกเปลี่ยนครับให้เป็น น้ำตาลกลูโคสแล้วก็ไหลไปในกระแสเลือดน้ำตาลกลูโคสก็จะเข้าไปที่ตับอ่อนแล้วครับไปกระตุ้นไปเปิดสวิตช์ตับอ่อนติ้งตองน้ำตาลมาแล้วจ้ะอ่าตับอ่อนก็บอกอ้าวเหรอน้ำตาลมาแล้วรีบผลิตอินซูลินครับเพราะอินซูลินจะเป็นสื่อกลางในการนำน้ำตาลนะครับเอาไปใช้งาน ครับผมเนาะเพราะว่าน้ำตาลนี้จะวิ่งไปที่ตับเองวิ่งไปได้ครับร่างกายจะไปที่สองแห่ง อันดับแรกเลยสองแห่งนะครับเนาะ ไปที่ตับของเราครับไปเก็บสะสมไว้เป็นพลังงานดังนั้นเก็บสะสมไว้ในตับเราครับเปลี่ยนเป็นพลังงานเนาะและอีกอันนึงครับพอน้ำตาลที่เหลือในกระแสเลือดพอมันไม่ได้เก็บที่ตับแล้วส่วนหนึ่งเก็บที่ตับเนาะส่วนหนึ่งจะลอยไปในกระแสเลือดครับเพื่อที่จะไปที่กล้ามเนื้อเราครับไปที่เซลล์ร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าทุกเซลล์ครับจะต้องใช้น้ำตาลเป็นพลังงานดังนั้นเซลล์ทุกเซลล์ครับไม่สามารถที่จะเอื้อมมือมาจับน้ำตาลเองได้เพราะเซลล์ไม่มีมือเนาะอ่าต้องมีสื่อกลางคือว่าฮอร์โมนอินซูลินนะครับเป็นเหมือนกับรถนะครับบรรทุกน้ำตาลครับไปให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราโดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อครับจะใช้พลังงานน้ำตาลเยอะมาก เซลล์ทุกเซลล์ครับก็จะมีประตูในการปิดเปิดนะครับเพื่อรับน้ำตาล อินซูลินครับนอกจากเขาจะบรรทุกไปแล้วเขาก็มีกุญแจเข้าไปเปิดก็แก๊กอ่าเปิดประตูแล้วก็เอาน้ำตาลเข้าไปให้เซลล์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานดังนี้ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นครับนี่คือกระบวนการปกติในร่างกายเราจะเกิดอย่างนี้ครับอินซูลินก็จะนำน้ำตาลไปให้กับเซลล์เพื่อเผาผลาญเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานเซลล์ก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับเนาะเผาผลาญพลังงานแล้วก็ทำหน้าที่ของเซลล์ใครเซลล์มันทุกคนโดยเฉพาะกล้ามเนื้อครับเมื่อเราออกกำลังกายแน่นอนครับน้ำตาลก็จะถูกเผาผลาญเยอะขึ้นดังนั้นถ้าใครมีกล้ามเนื้อเยอะมากๆนะครับเนาะมีกล้ามเนื้อเยอะๆตามหัวไหล่ตาม หน้าอกตามสะโพกนะครับเนาะตามต้นขาเยอะๆจะมีโรงงานเผาน้ำตาลเยอะมากดังนั้นจะไม่มีปัญหาเขาเรียกว่าน้ำตาลเอ่อล้นในกระแสเลือดจะไม่มีปัญหาสภาวะดื้ออินซูลินครับเพราะนี่คือเตาเผาพลังงานอย่างดีครับพวกกล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับหน้าอกหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนกล้ามท้องนะครับสะโพกต้นขานี่ครับสำคัญมากๆดังนั้นเน้นออกกำลังกายส่วนนี้ให้เยอะเนาะ คราวนี้สำคัญมากๆครับมาถึงจุดนี้ ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่ออะไรครับเมื่อเราเนี่ยครับใช้เมาส์ปากของเราเนี่ยครับมากเกินเหตุครับรับประทานอาหารบางทีเจออันนี้โอ้โหกลิ่นหอมน่ากินจังเลยอุ๊ยอันนี้ก็อร่อยอันนั้นก็โอ้โหน่ากินอันนี้ก็น่ากินเนาะโอ้ยอันอะไรก็น่ากินไปหมดแล้วก็กินกันไม่เลือกนะครับเนาะพอกินไม่เลือกสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับน้ำตาลก็จะไปกดติ้งตองกับตับอ่อนตับอ่อนจ้าน้ำตาลมาแล้วจ้ะตับอ่อนก็ต้องผลิตน้ำตาลผลิตอินซูลินออกมานะครับเนาะฮอร์โมนอินซูลินเพื่อเป็นสื่อกลางนำน้ำตาลนะครับเอาไปให้กับเซลล์ในร่างกายดังนั้นพอเซลล์กล้ามเนื้อครับได้รับน้ำตาลเยอะเยอะๆเขาก็ปิดประตูเขาก็ไม่เอาแล้วไม่รับแล้วครับอินซูลินจ๋าไม่เอาแล้วอย่ามาเยอะขนาดนี้ทำไม่ไหวแล้วใช้ไม่ไหวน้ำตาลก็เอ่อล้นในกระแสเลือดเยอะคราวนี้เป็นอันตรายกับหลอดเลือดเราเป็นอันตรายกับตาเป็นอันตรายกับไตเป็นอันตรายกับอะไรครับสมองเป็นอะไรอันตรายกับอาขาเป็นอันตรายกับหัวใจครับดังนั้นร่างกายจะต้องนำน้ำตาลไปเก็บที่อื่นครับไม่งั้นอันตรายมากๆต้องไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมันครับเพื่อนๆ ทำให้อะไรครับคนที่มีน้ำตาลเยอะก็จะอ้วนอ้วนอ้วนใช่ไหมครับเขาจะให้เปลี่ยนเป็นไขมันครับเก็บสะสมไว้ในร่างกายเราเป็นพลังงานสำรองครับเอาไว้ใช้กรณีที่เราอดอยากไม่มีอยู่ไม่มีกินติดถ้ำหรือว่าติดเกาะติดทะเลทรายนะครับน้ำไขมันเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ ซึ่งมันเก็บก็สะสมน่าเกลียดน่าเกลียดเนาะสะสมที่หน้าท้อง ที่ตับที่หน้าท้องนะครับเนาะใต้คางใต้แขนสะโพกก้นโอ้โหอุยอายนะครับเนาะเก็บไม่สวยครับเก็บไม่ไม่น่ารักก็เลยไม่ควรจะให้มันเก็บ ดังนั้น ถ้าหากว่าเราเนี่ยครับเนาะ ไม่สามารถที่จะอาลดปริมาณการบริโภคอาหารลงไปได้ นะครับเนาะเราจะต้องระมัดระวังมากๆเลยครับในการที่เราจะมาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะต้นเหตุมันอยู่ที่ครับที่ปากอย่างเดียวท่านเอง ดังนั้นต้นเหตุอยู่ที่ปากวิธีแก้ไขแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ปากครับลดปริมาณการทานอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวให้มากที่สุด เช่นอะไรครับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเช่นข้าวขาวนี่ข้าวขัดสีนี่คือจริงๆแล้ว คนเราป่วยเพราะว่าเราห่างไกลธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเราอยู่ห่างไกลธรรมชาติมากเกินไป เราจึงป่วย เรากินอาหารที่ไม่ใช่ธรรมชาติมีการดัดแปลงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆครับทำให้เราป่วย ดังนั้นแม้แต่ข้าวครับเราก็เป็นข้าวขัดสีเห็นไหมฮะมันผิดธรรมชาติเพราะข้าวปกติมันต้องมีอ่ามีรำมีสารอาหารคุมอยู่เราเรียกว่าข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือไหมนี่คือข้าวปกติที่มนุษย์เราควรจะรับประทานเนาะ แต่ว่าอย่างว่ามันแข็ง <laughs> มันไม่อร่อยครับจึง <laughs> จึงมีการขัด ให้ <laughs> ให้ข้าวนั้นขาวขึ้น ขัดให้ขาวขึ้นครับดังนั้นมันจึงเหลือแต่แป้งล้วนๆครับสารอาหารต่างๆพวกกากพวกใยพวกวิตามินต่างๆเนาะจะไปให้ครับหมูกิน <laughs> หมูเลยอ้วนเห็นไหมครับ <laughs> ตัวใหญ่อ้วนเลยนั่นแหละ <coughs> เราก็ได้กินแต่แป้งล้วนๆครับนี่แหละคือปัญหาการทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเชิงเดี่ยวมากเกินไปดังนั้น เราจะต้องหันมาทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือเนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไม่ขัดสีทั้งหลายทั้งปวงครับเพื่อนๆเพื่อที่เราจะได้อ่ามีน้ำตาลซึมสู่กระแสเลือดช้าๆครับร่างกายเราตับอ่อนนะครับผลิตอินซูลินทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนสุดท้ายครับ beta cell หรือว่าวิศวกรที่คอยดูแลในการผลิตอินซูลินก็ผลิตอินซูลินได้ไม่มีคุณภาพไม่ไม่เพียงพอครับสุดท้ายคุณหมอก็ต้องให้อินซูลินเทียม เพื่อจะเอาบังน้ำตาลนะครับไปบังคับไว้ในเซลล์ เนาะไปเก็บไว้ในเซลล์ครับดังนั้นเราไม่อยากจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานเนาะไม่อยากจะได้ประดับเกียรติเป็นผู้ป่วยเบาหวานไม่อยากจะทานยาเบาหวานไม่อยากจะทานยาความดันหัวใจเพราะว่าเบาหวานมันมาโรคเดียวครับแต่มันจะมาเป็นแพ็กเกจเลยนะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันเป็นโรคหัวใจใช่ไหมครับโอ้โหเป็นโรคไต <laughs> สารพัดโรคครับจะตามมาจากโรคเบาหวานดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่าเบาหวานครับเป็นมารดาของโรคทั้งปวงดังนั้นไม่จำเป็นนะครับอย่าเป็นเบาหวานเด็ดขาดนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> คงไม่มีใครจำเป็นเนาะส่วนใหญ่เกิดจากการเผลอเรอครับกินเยอะอร่อยครับเนาะกินอร่อยมากเกินไปดังนั้นควรจะหนึ่งครับต้องเปลี่ยนแปลงการทานคาร์โบไฮเดรตเนาะเพื่อนๆเนาะให้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้วก็ทานในปริมาณที่ drop ลงมาครึ่งหนึ่งครับเนาะครึ่งหนึ่งต่อคาบนี่ประมาณสักทัพพีทัพพีทัพพีครึ่งก็พอแล้วอย่าทานเยอะกว่านั้นนะอันตรายมันเยอะมากๆควรจะเปลี่ยนมาทานอะไรครับโปรตีนเพิ่มขึ้นทานวิตามินจากผลไม้เพิ่มขึ้นทานผักใบเขียวเพิ่มขึ้นนี่คือกลุ่มอาหารที่เหมาะกับคนเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็นเบาหวานเนาะแล้วก็ทำให้ร่างกายเรากระตุ้นการเผาผลาญ น้ำตาลเรียกว่าเป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายเรานะครับมีความไวต่ออินซูลิน เขาเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า insulin insensitive insensitivity อ่านั่นแหละครับ insulin insensitivity มันจะทำให้ร่างกายเราเร็วต่อไวต่ออินซูลิน เมื่อมีอินซูลินเข้ามาปุ๊บร่างกายจะนำน้ำตาลไปเผาผลาญไปที่กล้ามเนื้อไปที่กล้ามเนื้อมากกว่าที่จะเอาไปเก็บเป็นไขมันครับเราเรียกว่าสภาวะไวต่ออินซูลิน ส่วนสภาวะดื้อต่ออินซูลินก็คือน้ำตาลในเซลล์เราเนี่ยมันเยอะมากไปแล้วครับเซลล์ไม่รับแล้ว เซลล์ไม่รับเราเรียกว่าดื้ออินซูลินแต่วันนี้เรามาแก้ไขปัญหาดื้ออินซูลินด้วยการทำให้ร่างกายเรานะครับมีการไวต่ออินซูลินดีกว่าใช่ไหมครับอันดับแรกก็คือหนึ่งครับทานอาหารคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับเนาะแล้วก็ลดปริมาณการทานลงมาครึ่งหนึ่งอย่าไปทานเยอะเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแต่ว่าให้ทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ทานพืชผักและผลไม้เพิ่มมากขึ้นแต่เป็นผลไม้ที่อะไรครับ มีน้ำตาลน้อยเนาะเขาเรียกว่าถ้าค่า glycemic index น้อยก็คือผลไม้ประเภทฝรั่งอย่างนี้เป็นต้นชมพู่อย่างนี้อะโวคาโดใช่ไหมครับมีอะไรอีกนะครับ ที่ หวานน้อยแอปเปิ้ลอย่างนี้เป็นต้นเนาะสาลี่นี่ก็ได้ครับที่มีน้ำตาลน้อยสามารถช่วยเราได้ครับเนาะเพื่อจะช่วยให้ได้รับวิตามินมากขึ้น วิตามินจะช่วยให้เราร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นแล้วข้อที่สองครับคือออกกำลังกาย สัปดาห์นึงมีเจ็ดวันเนาะหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเราออกให้ได้ห้าชั่วโมงครับ แบ่งไปเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จะออกไปไหนก็ได้ครับขอให้ได้ห้าชั่วโมงรวมๆแล้ว การออกกำลังกายสำคัญมากๆครับเป็นการสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงทำให้น้ำตาลที่อยู่ในร่างกายเราครับในกระแสเลือดเราครับถูกเอาไปใช้เป็นพลังงาน กล้ามเนื้อเราครับเมื่อถูกใช้พลังงานออกไปใช่ไหมครับกล้ามเนื้อเราที่สะสมพลังงานไว้ก็จะมีช่องว่างเราทานอาหารรอบต่อมามันก็สามารถเข้ามาเก็บในกล้ามเนื้อได้ ทำให้สภาวะการดื้ออินซูลินเป็นไปได้ยาก การดื้อเพราะว่าอะไรเพราะกล้ามเนื้อเราเนี่ยครับมันรับน้ำตาลเต็มแล้ว <laughs> ปิดแล้วโคชแล้วไม่เอาแล้วครับนะพออินซูลินเอามาให้เขาก็ไม่เอาครับ เนาะเขาก็ไม่เอาไม่สามารถที่จะรับน้ำตาลได้แล้วดังนั้นเราจะต้องเอาออกกำลังกายครับเพื่อให้น้ำตาลที่สะสมในเซลล์นะครับเอาไปใช้เป็นพลังงานให้หมด มันจะได้มีช่องว่างเพื่อจะเก็บเก็บน้ำตาลครั้งต่อไปดังนั้นพออินซูลินนำน้ำตาลมาให้ปั๊บ เขาก็เปิดรับได้เลยเอากุญแจมาเปิดก็แก๊กเขาก็เปิดประตูรับได้เลยอ่าครับผมทำให้เกิดสภาวะไวต่ออินซูลินนี่คือข้อที่สองครับคือออกกำลังกายให้ได้ห้าชั่วโมงต่อวันครับดังนั้นข้อที่สามครับ เราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนี่คือสิ่งสำคัญมากๆครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องนอนเป็นอย่างน้อยทุกสี่ทุ่มต้องหลับแล้ว นะครับเนาะสี่ทุ่มต้องหลับแล้ว สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งสำคัญมากๆร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาจากต่อมใต้สมองครับเพื่อซ่อมแซมอวัยวะเราในร่างกายเรา และก็มีงานวิจัยครับว่าคนที่นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับร่างกายจะมีสภาวะไวต่ออินซูลินอ่าอาการดื้ออินซูลินก็จะลดน้อยลงเห็นไหมครับสำคัญมากๆคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนาะสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งต้องรีบหลับเลยนะครับเนาะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปนี่คือช่วงนาทีทองของการนอนหลับเลยเพื่อนๆนาทีทองเลยครับสำคัญมากๆเลยเราอย่าพลาดช่วงเวลานี้นะครับสำคัญมากๆเลยและข้อต่อไปครับข้อที่สี่ก็คือลดไขมันไขมันประเภทอาอิ่มตัวเนาะไขมันโดยประเภทอะไรครับไขมันทรานไขมันที่มีการดัดแปลงอย่างเช่นคุกกี้โดนัทนี่อ่าของทอดของมันอย่างเช่นอะไรครับอ่าแฮมเบอร์เกอร์นี่เนาะแล้วก็ เฟรนช์ฟรายนี่ครับมีการทอดอย่างนี้ไหมครับคุกกี้โดนัทพวกนี้ครับหรือว่าเค้กซึ่งเป็นไขมันทรานหรือว่าพวกวิปปิ้งครีมนะครับเป็นไขมันที่มีการดัดแปลง ไม่ใช่ไขมันธรรมชาติถ้าไขมันธรรมชาติจากมะพร้าวอย่างเงี้ยโอเคได้เนาะน้ำมันมะพร้าวนี่โอเคได้ละทานได้หรือว่าไขมันที่มันเป็นธรรมชาติไม่มีการดัดแปลงน้ำมันปาล์มนี่ก็โอ้โหเว้นได้เว้นครับ เนาะน้ำมันหมูโอเคกว่าถ้าอยากจะทานนะน้ำมันหมูดีกว่าเยอะเลยนี่คือสิ่งสำคัญคือลดไขมันที่มีการดัดแปลงเนาะไขมันทรานไขมันพวกนี้เนาะแล้วก็ข้อที่ห้าครับ <coughs> ผลไม้ มี ประโยชน์กับร่างกายเราแล้วใช่ไหมครับมันมีอีกอย่างหนึ่งครับคือน้ำส้มสายชูจากแอปเปิลครับเขาเรียกว่าอ่า อะไรครับ <coughs> มันเป็นน้ำสกัดอ่ามันเป็นน้ำส้มจากแอปเปิลครับเพื่อนๆเนาะ apple cider นี่นะครับสามารถรับประทานได้มันช่วยลดน้ำตาลในเลือดลงมาสำคัญมากๆครับเพื่อนๆข้อนี้เนาะข้อที่ห้าแล้วไปข้อที่หกครับเพื่อนๆเนาะการออกกำลังกายของเพื่อนๆจะต้องมี <coughs> มีความสำคัญในการออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายแล้วสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คืออะไรครับต้องมีการเว้นระยะ เว้นระยะการรับประทานอาหารก็คือเขาเรียกว่ามีช่วงทานแล้วก็มีช่วงอดแล้วก็ intermittent fasting ก็คือการช่วงเวลาอดอาหารเราทานอาหารประมาณแปดชั่วโมงในในหนึ่งวันนะครับเนาะหลังจากนั้นสิบหกชั่วโมงเราอย่าทานอาหาร ทานแปด แล้วก็เว้นหกเขาเรียกมีช่วงเวลาทานแล้วก็มีช่วงอิ่มแล้วก็ช่วงอด เราควรจะทานอาหารที่โค้ชฉลองบอกก็คืออาหารคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอาหารจะพวกโปรตีนให้มากขึ้นกว่าปกติทาน วิตามินเกลือแร่ให้มากกว่าปกติทานผลไม้ที่รสชาติไม่หวานเนี่ยครับอาหารเหล่านี้ควรจะทานในช่วงเวลาแปดชั่วโมงสมมติตอนเช้าแปดโมงเช้าเนาะแปดโมงเก้าโมงสิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามโอเคละบ่ายสามบ่ายสี่ประมาณนี้แหละ เราทานให้อยู่ในกรอบนี้หลังจากนั้นครับบ่ายสี่โมงไปจนถึงแปดโมงเช้าวันต่อไปเรางดเลยครับเราต้องไม่ทานอาหารไม่ทานผลิตภัณฑ์อะไรที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม น้ำเปรี้ยวน้ำหวานก็ไม่ทานนะครับน้ำโค้กน้ำอัดลมไม่ทานครับทานเฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียว ช่วงนี้ครับร่างกายเราก็จะ <coughs> ดึงไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานดึงน้ำตาลที่สะสมอยู่ในกระแสเลือดออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้ร่างกายเราครับมีสภาวะไวต่ออินซูลินลดอาการดื้ออินซูลินอย่างที่โค้ชฉลองบอกนะครับสำคัญมากๆและข้อสุดท้ายครับข้อที่เจ็ดครับ ห้ามเครียดครับทำใจให้สบายผ่องใสครับเนาะสวดมนต์นั่งสมาธิเล่นโยคะเนี่ยครับสำคัญมากๆเลยการเดินจงกรมนี่สำคัญมากๆทำให้จิตใจเราสบายครับเพราะจิตใจเราไม่เราสบายเราไม่เครียดครับฮอร์โมนแห่งความเครียดก็ไม่หลั่งออกมา ฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับเป็นตัวไปกระตุ้นให้มีการหลั่งอินซูลินเลยนะจะบอกให้อ่าทำให้อินซูลินหลั่งออกมาบ่อยเข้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 าร่างกายก็จะเกิดสภาวะดื้ออินซูลินทำให้เราเป็นเบาหวานแต่ถ้าหากเราไม่เครียดเนาะเราดูแลตัวเองดีดูแลจิตใจตัวเองดีครับเราก็จะมีสภาวะเรียกว่าไวต่ออินซูลินทันทีโอ้โค้ชยุทธนาแสงชาติอ๋อขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากๆสุดยอดมากเลย <coughs> มืออาชีพครับคนนี้เนาะยอดเยี่ยมมากๆนี่คือโค้ชผู้อยู่เบื้องหลังให้โค้ชฉลองได้มาอยู่ต่อหน้าทุกท่านวันนี้นะครับขอบคุณโค้ชยุทธนาแสงชาติมากๆครับคือผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> ขอบคุณครับผมเอาละครับเรามาดูต่อการพักผ่อนหลับนอนการลดความเครียดนี่ก็สำคัญมากๆที่สุดนะครับเนาะในร่างกายของมนุษย์ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยครับมีความซับซ้อนมากๆเป็นสิ่งมหัศจรรย์ พระเจ้าประทานให้เรามาหรือว่าเราจะเรียกว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ประทานมาให้เรานะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกดังนั้นเราก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้มากที่สุดอาหารต้องกินแบบธรรมชาติเนาะการพักผ่อนเพียงพอตามธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์เราไม่เครียดครับเนาะความเครียดเป็นเรื่องผิดธรรมชาติดังนั้นเราต้องอยู่กับธรรมชาติการออกกำลังกายเป็นเรื่องของธรรมชาติครับมนุษย์เราสมัยโบราณโบราณมันเราออกกำลังกายกันทุกวันเนาะคนโบราณจึงไม่ค่อยมีคนที่เป็นเบาหวานใช่ไหมฮะอ่าดังนั้นแต่ปัจจุบันนี้เราออกกำลังกายน้อยเราพักผ่อนน้อย ความเครียดเยอะเราจึงมีสภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งกลายเป็นโรคเบาหวานนั่นแหละครับแต่วันนี้เรากลับมาสู่ธรรมชาติครับ come back ดึงตัวเองกลับออกมาดึงตัวเองกลับออกมาครับกลับออกมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะเนาะเราก็จะไม่เครียดร่างกายเราก็จะแข็งแรงอายุยืนได้เป็นร้อยร้อยปีนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันกับทุกท่านเพียงเวลาเท่านี้เนาะจะสี่ทุ่มแล้วแล้วรีบไปนอนนะ <laughs> อย่าช้านะ ไม่ได้ครับต้องรีบนอนเนาะสำคัญมากๆเลย <coughs> นอนน้อยอายุสั้นครับถ้านอน นอนมากอายุเราก็จะยืนยาวนานเนาะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับเนาะ มีความสุขสุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยรอๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับรีบเข้านอนซะก่อนตอนนี้ก่อนสี่ทุ่มนะครับนะบ๊ายบายโชคดีครับ สวัสดีครับผม <laughs>